มันจะดังแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่ามันดังอันไหน สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ อ่าบ้านผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับเนี่ยเอ่อลูก เอ่อบานพับประตูนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู มันจะดังแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่ามันดังอันไหนอันไหนนะครับเนี่ย แต่เดี๋ยวผมจะแก้ไขเอ่อทุกบานเลยนะครับไม่ให้มันดังนะครับอ่ามาดูอุปกรณ์ของเราเลย นี่อุปกรณ์ของเราก็ นี่ครับผมจะใช้น้ำมันพืชนะครับนี่น้ำมันพืชในครัวนี่แหละครับ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นขวดยาหยอดตา แต่ถ้าผู้ชมไม่มีขวดยาหยอดตาก็ใช้หลอดได้นะครับ ที่ผมใช้เพราะว่าเออ มันจะมีปลายแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปหยอดมันจะได้ง่าย อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันพืชใส่ขวดก่อนนะครับ อ่ะพอแค่นี้โอ้หกเลยนะครับ อ่าวิธีการทำก็ นี่ครับ นี่ดังออดแอดเดี๋ยวเราเริ่ม อ่า ตั้งแต่อันล่างเลยนะครับอันนี้เราก็เอาหยอด หยอดแบบนี้นะครับอ่านี่ อันนี้เปิดไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพอทีมันหายดังแล้วเดี๋ยวเราเอาผ้าเช็ดด้านนอกนะครับ นี่ เราเอาทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าเออเวลาใช้งานไปนาน มันจะดัง อ่าแสดงไม่ใช่ตัวนี้นะครับเราไม่รู้ว่าตัวไหนเพราะมันดัง ตลอดเลย นี่ อ่านี่นะครับอันนี้บานพับมันจะมีทั้งหมดห้าตัว เราก็หยอดไปหมดเลย ยังดังนะครับ เดี๋ยวเราลอง หมุนดูสิ อ่านี่ครับผู้ชมเห็นไหมหายไปแล้วนะครับเนี่ย นี่ไม่ดังอีกแล้ว เห็นไหมครับผู้ชม นี่ เนี่ยเราเราก็หมุนไปหมุนมาแบบนี้เพื่อให้มันเอ่อเข้าไปทั้งหมดนะครับเข้าไปทั่ว นี่เห็นไหมผู้ชม ก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าเออถ้าเราไม่ ไม่เอาน้ำมันมาหยอดเนี่ย มันก็จะดังนะครับ แล้วถ้าอย่างบางคนนะอาจจะใช้เอ่อน้ำมันเครื่องนะครับ แต่น้ำมันเครื่องอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเออ มันมันด้านในเนี่ยมันก็จะอาจจะมีซีลยางนะครับ อ่าเนี่ยเป็นแบบบางทีเขากันกันเอ่อเหล็ก หรือเอ่อสแตนเลสเนี่ยขูดกันนะครับ เราก็ควรจะใช้น้ำมันพืชดีกว่านะครับ อ่าคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ